สวัสดีครับ พบกับผม สิงห์เหนือ เสืออีสานนะครับ วันนี้จะพาไปตกกุ้งครับ ตกกุ้ง วันนี้จะพาไปใส่กุ้งครับ นี่มาเบิ่งอุปกรณ์กันครับ นี่ครับ อุปกรณ์ใส่กุ้งครับวันนี้ วันนี้จะพาไปใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งสามหลังครับ สามหลัง สามหลังครับ เดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ไปกันเลยครับ ครับ กำลังเดินทางไปตกกุ้งนะครับเนาะ นี่บรรยากาศข้างทางครับ จะไปบ่อกุ้งครับ นี่ข้างเขาคือเก่าครับ บรรยากาศสวยๆครับ เราจะไปตกกุ้งกันนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ่อกุ้งเลยนะครับเด้อ ครับ นี่เราก็มาถึงจุดหมายที่เราจะมาใส่กุ้งแล้วครับ ดักกุ้งครับ วันนี้มาดักกุ้งครับ ดักกุ้งไปก้อยครับ นี่ครับ เป็นบึงครับ เป็นบึง หนองน้ำใหญ่ครับ ว่าสิมีกุ้งบ่ ใส่กุ้งไว้ โอ้ เห็นงูครับ นี่ครับ บึงครับ มาสิลงใส่กุ้งแถวนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กุ้งเลยครับ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบึงแล้วครับ เราสิใส่จอกแรกลงนะครับ ดักกุ้งครับ ดักน้ำมันเต็มแล้วครับ แล้วก็ปล่อยลงเลยครับ หลังแรกครับ ใส่แล้วครับ ไปดูหลังสองครับ ครับ หลังที่สองนะครับ ให้ใส่ลงไปอีกนะครับ หลังที่สอง หลังที่สอง ลงไปแล้ว ซ่อนไว้ เดี๋ยวค่อยมายาม ไปหลังสามครับ อันนี้หลังที่สามครับ หลังสุดท้าย ใส่สามหลังพอนะครับ ลงเลยครับ มัดไว้ครับ มัดไว้ โอเคใส่สามหลังประมาณ3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวมาย่ำครับ นะครับตอนนี้ก็มาถึงที่แล้วครับมาย่ำครับส่งย่ำครับมา เบิ่งครับ บ่ายสามบ่ายสามนิดหน่อยครับบ่ายสามกับบ่ายสี่แล้วครับ บรรยากาศกำลังลมลื่นครับ เดี๋ยวจะลงไปย่ามกุ้งเนาะครับเนาะ ไปเดี๋ยวลงไปย่ามกุ้งครับ ครับเดี๋ยวลงไปย่ามเลยหลังแรกหลังแรกมาเบิ่งสิมันวะมาเบิ่งครับมาเบิ่งครับ ลงเลยครับ โอ้น้ำลึกครับ มันบ่เนาะ หลังแรกครับหลังแรก เอาดึงดึงดึง เหรียญน้ำน้ำครับ เออ จะได้บ่เนาะ โอ้ได้อยู่ครับนี่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้มีไต้มีเป็นน้ำ ได้แล้วได้แล้วหลังแรกหมานครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสองครับ ครับไปเบิ่งหลังสองครับหลังสอง หลังสองที่ถือบ่ มึงนะครับ หลังสองครับ รุ่นครับรุ่นครับรุ่นครับ โอ้ เต็มเต็มครับเต็มเต็มครับ หลังสองครับ ครับดักกุ้งครับด้วยอาหารปลาครับนี่ครับหลังสองครับเดี๋ยวไปดูหลังที่สามครับหลังสุดท้าย เบิ่งครับใกล้ๆกันครับมานี่เลย โอ้โอ้หลังสุดท้ายติดหน่อยครับ ติดนิดเดียวครับแต่ว่ากับหมานอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับ เดี๋ยวเช้าไปก่อยครับไปเย็นครับเย็นครับ เอ้ยก็จะได้อาบน้ำครับไอ้ก็จะได้กลับบ้านนี่กุ้งใต้เบิดครับ มื้อแรกที่จะได้กินก้อยกุ้งดิบครับ กุ้งใต้เท่
อุ้ยสาลายดิ
โอ้ แล้วนี่มีสาลายครับสาลาย เลิกอีนี้ โอ้ นี่ครับสาลายครับดิเอาไปใส่เลี้ยงป้าครับสาลายเขาขายเพียงอย่างนี้นี่ ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่บ้านเด้อ กลับบ้านดีกว่าหมานแล้ว พอได้คนครับวันนี้ เดี๋ยวกลับบ้านกันครับเอามาแกะกุ้งกันนะครับหอดบ้านแล้ว เอ้ย แกะยากเลย นี่แหละครับ กุ้งตายเบิดแล้วครับ คาแต่เล่นน้ำครับ เล่นน้ำหลายกุ้งตายเบิดครับ โอ้ นะ เหลืออยู่เห็นปะ ตัวเป็น ตัวเป็นก็มีครับ นี่ บ่ทันตายครับ เล่นน้ำโดนพุ่นครับ ใส่เลย โอ้ย พอได้ก้อยอยู่ครับ พอได้ก้อยอยู่ ก้อยดิบ ก้อยดิบ กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้น เอาหางออกด้วยครับเลย หางปลา อันนี้ใส่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ได้ส่ำนี้ครับ สามหลัง ครับ เดี๋ยวเราล้างก่อนครับ ครับ ตอนนี้ใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งก่อน ใส่กุ้งก่อน โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปก้อยกันเลยนะครับ โอเคครับ นี่กุ้งที่ได้มาครับ สิมายำมันด้วยครับ ก้อยครับ ก้อย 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 นี่ครับ ใส่หอมหัวแดงก่อนครับ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง บักนาวครับ บักนาว โอ้ บักนาวมีหลายไง โอ้ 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 กุ้งเต้นแล้ว กุ้งเต้นแล้ว ใส่บักนาวเข้าไปเต้นแล้วนู่น บักนาวครับ พริกผงครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าเหมือนเดิม ใส่แล้วก็หอมครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ข้าวคั่วครับ เอาเลย ใส่ผักครับ บ้านๆ ครับ อยู่กลางทุ่งครับ กลางสวนครับ กุ้งก็เกือบตายหมดแล้วครับ คาแต่เล่นน้ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่จานครับ ครับผม ได้เวลากินแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยกุ้ง มาเด้อครับ ก้อยกุ้งเต้นนำกันครับ นี่ครับ ใส่เลยครับ ใส่น้ำก่อน เมื่อยแฮงครับ ไปเล่นน้ำมา ครับ ใส่กันครับ ผักบ่มีครับมื้อนี้ มีแต่กุ้งล้วนๆ ครับ นี่ครับ อื้อหือ แซ่บครับ อื้อหือ แซ่บอ่ะ สุดยอด ทีมงานหิวอ่ะ ทีมงานหิวอะครับ เออ ทีมงานมากินกันครับ ทีมงานหิวครับ น้ำลายแตกครับ มา ครับ แจ้ง ทีมงานยังบ่ทันกล้าเข้ากล้องนะครับ มาครับพี่น้อง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง ไปหามาสดๆ เลย มื้อนี้มันๆ ครับ อื้อหือ ว้า แซ่บอีหลี กุ้งสดๆ เฮ้ย โอ้ เผ็ดเด้อ ใส่พริกหลายโพด อื้อหือ น่ะ ให้มันมาใกล้ๆ เบิ่ง ครับ บอกโอ้ ให้พี่น้องเบิ่งไง นี่ครับ ก้อยกุ้งที่เฮาไปหามาครับ คำโอเลย ตามด้วยแตงกวา โอ้ แซ่บ แซ่บ เหลือไปทีมงานครับ โอ้ เผ็ดดี ให้ทีมงานกินก่อน <coughs> น้ำนะ ใส่พริกคักโพด <coughs> อันนี้เหลือไว้ทีมงานเนาะ เดี๋ยวทีมงานบ่ได้กินครับ ของหน่อย ของแซ่บมันหน่อย เผ็ด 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 เอาละครับ เดี๋ยวทีมงานไปกินเด้อ เดี๋ยวผมโดดน้ำกันนะ โอ้ เผ็ดอีหลี โอ้ เผ็ดอีหลีครับ จนได้โดดน้ำครับ ตอนนี้ก็พาไปหากุ้งนะครับเนาะ พาไปดักกุ้งแล้วมาก้อยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ในช่องสิงห์เหนือ เสืออีสาน